แม่ฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือว่าแม่ของลูกๆนิวเจนในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้ได้มีโอกาสเลี้ยงหมูกระทะพี่ๆแดนเซอร์ของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนื่องในวันคล้ายวันเกิดก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแม่ฮักที่มีการดูแลลูกๆในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างทั่วถึงเช่นกันครับ
เออให้ไป birthday ให้แม่หน่อยได้ไหมคะ
One two three one two three ไป
ค่ะขอบ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยและก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับแน่นอนครับวันนี้น้นอยากจะหยิบยกประเด็นของแม่ฮักคนหนึ่งนะครับก็คือเป็นแม่ฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เรียกได้ว่าอยู่ต่างแดนเนาะก็คือแม่เอมมี่สวิตเซอร์แลนด์นั่นแหละครับวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของแกก็คือวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะก็ได้มีโอกาสที่จะส่งมาลัยน้ำใจหรือว่าส่งน้ำจิตน้ำใจมาจากต่างแดนเลยก็เรียกได้ว่าผ่านลูกๆนิวเจนก็คือน้องแก้มปนัดดาแล้วก็น้องฟ้าใสสถาพรแล้วก็อีกหลายๆคนนั่นแหละครับก็ถ้าเท่าที่นนเข้าไปท่องโลกโซเชียลนะก็จะเห็นทั้งน้องแก้มปนัดดาที่ได้ของขวัญในวันคล้ายวันเกิดของแม่เอมมี่เนี่ยเป็นมงกุฎด้วยแล้วก็น้องฟ้าใสก็น่าจะได้ชุดลำเนาะก็ถือว่านี่แหละครับแม่เอมมี่ก็คือเอาทำความเข้าใจกันแบบนี้ครับก็คือแม่เอมมี่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็เป็นแม่ฮักของน้องอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่แรกๆเลยถ้าเกิดว่าใครยังจำกันได้เนาะในช่วงยุคแรกๆแล้วก็อาจจะหายไปในบางช่วงเหตุปัจจัยต่างๆนี่นนก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดที่แน่ชัดครับแต่แน่นอนครับ หลังจากที่ได้มีโอกาสไปออดิชั่นที่โดมเนาะเราก็จะได้เห็น มุมมองของแม่ฮักหรือว่าแม่เอมมี่เนี่ยมากขึ้นว่านี่แหละครับตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็คอย support วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์มาโดยตลอดโดยเฉพาะน้องๆใหม่ที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเอาใช้คำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยยืนหนึ่งสำหรับแม่เอมมี่อยู่แล้วแหละถ้าเท่าที่นอนเข้าไปฟังคลิปของพ่ออาเชตะหรือว่าฟังคลิปไลฟ์สดของแม่เอมมี่เองเนื่องจากแม่เอมมี่ทำช่องเนาะนั่นก็เข้าไปเก็บข้อมูลแล้วก็ไปเก็บรายละเอียดมาก็ถือว่านี่แหละครับจับใจความได้ก็คือแม่เอมมี่เนี่ยใช้คำว่ามีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นลูกฮักลูกแพงเนี่ยยืนหนึ่งอยู่แล้วทุกคนแล้วก็แม่มี่เนี่ยใช้ใช้คำว่าดูแลอีกหลายๆคนก็ถือว่าเป็นแม่ฮักที่เรียกได้ว่ามีความ support ลูกๆในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายคนเลยทีเดียวก็ถือว่านี่แหละครับก็รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกแล้วก็ปังแล้วก็ขอให้ปังอีกถ้าเกิดว่าแบบมันจะถ้าเป็นนอนเนี่ยนั่นก็รู้สึกว่าถ้าเป็นเงินนอนเนี่ยนอนรักใครเอ็นดูใครเนี่ยนอนก็จะหยิบยื่นหรือว่า มอบสิ่งที่ดีให้กับคนที่น่อนรักนะ อย่างเช่นแม่เอมมี่นี่แหละเชื่อว่าก็มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นลูกรักอยู่แล้วก็จะเห็นในมุมมองของที่ทั้งช่วยทำบุญทั้งหยิบยื่นสิ่งมาลัยน้ำใจให้แล้วก็ ล่าสุดก่อนที่จะกลับสวิตเซอร์แลนด์นะเราก็ได้เห็นที่เมเจอร์รัชโยธิน ไม่ใช่เมเจอร์เมเจอร์รังสิตก็คือแม่เอมี่ก็ไปเซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยแล้วก็อีกหลายๆช็อตเลยก่อนที่แกจะเดินทางกลับต่างประเทศเนาะแล้วก็ได้เห็นตั้งแต่ช่วงนู้นมาแล้วล่ะครับก็คือช่วงออดิชั่นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะได้เห็นแม่เอมี่ในซีนของหลังจากที่สองปีนะไม่ได้มีโอกาสได้เจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยหรือว่ามีโอกาสได้เจอแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ออกสื่ออะไรประมาณนี้เราก็ไม่ได้ทราบข้อมูลที่แน่ชัดเนาะแต่สุดท้ายแล้วก็เปิดตัวหรือว่าเปิดหน้าสู้เปิดหน้าให้เห็นเลยว่านี่แหละครับนี่ก็คือแม่ฮักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่แรกๆเลยแต่ว่าเนื่องด้วย ต้องยอมรับกันแบบนี้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมี มี เอฟ ซี เยอะเนาะแกก็พูดในไลฟ์สดของพ่ออาชิตะหรือว่าพูดในไลฟ์สดของแกเองว่าแม่เอมมี่เนี่ยก็เลย support อยู่ห่างๆก็ไม่ได้เข้าถึงอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายแล้วก็คืออดใจไม่ได้เพราะรักแล้วก็ศรัทธาในตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆจึงเข้ามาดูแลแล้วก็บารมีเนี่ยก็แผ่ไปถึงลูกๆ new gen ไม่ว่าจะเป็นน้องฟ้าใสสถาพรน้องแก้มปนัดดาน้องเอกน้องสกายน้องหมิวรัชดาพรแล้วก็อีกหลายๆคนที่อยู่ในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์และวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของแกเนาะก็ถือว่าเป็นการช่วย support ซึ่งกันและกันนั่นแหละครับในสิ่งของที่อาจจะช่วยกันได้ในส่วนของเงินในส่วนของอุปกรณ์เครื่องใช้อะไรต่างๆที่มีความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยพอ ศิลปินที่เข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเนี่ยต้องยอมรับว่าต้นทุนชีวิตของพวกเขาเหล่านี้อาจจะไม่ได้ดีหรือว่าอาจจะไม่ได้เพียบพร้อมไปซะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะคอยอาศัยพวกแม่ฮักพ่อฮักหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละครับก็คอยสนับสนุนคอยอุ้มชูกันก็มีอีกหลายๆคนแล้วครับที่ใช้คำว่าเข้ามาดูแล ศิลปินมากหน้าหลายตาเลยก็คือแม่เอมี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ใช้คำว่าก็มาดูแลแล้วก็มาคอย support ทั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็วงสาวน้อยลำเพลินโชว์เท่าที่นนเข้าไปเก็บข้อมูลในช่องต่างๆหรือว่าเข้าไปดูไลฟ์สดในช่องในในช่องพ่ออาชิตะหรือว่าช่องแม่เอมี่เองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความเปิดเผยความในใจนั่นแหละครับว่าเอาจริงๆแล้วก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยแม่เนี่ยรักมาตั้งแต่วันแรกๆพร้อมๆกับพ่อแม่ เอฟ ซี นั่นนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้เปิดตัวแล้วก็ support อยู่ห่างๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนเด็กน้อยคนไหนที่เข้ามาเรารู้สึกว่าเราเอ็นดูเรารู้สึกว่าเราสงสารเขาแล้วก็ช่วย support เขาไปในรูปแบบต่างๆก็ต้องยอมรับว่าเป็นบารมีอุ๋งอิ๋งเลยแม่เอมี่พูดไว้แบบนี้ทุกคนเป็นบารมีอุ๋งอิ๋งก็คือรักอุ๋งอิ๋งจึง support หลายๆคน เราก็ใช้ข้อมูลจากชุดข้อมูลของทั้งพ่ออาชิตะแล้วก็ช่องแม่เอมี่เองนะมาเล่าให้ฟังแต่ว่าลึกตื้นหนาบางก็ไม่รู้นะว่าความเป็นมาเป็นไปเป็นยังไงแต่ว่าภาพที่พวกเราได้เห็นเนี่ยก็คือที่สุดแล้วละครับสำหรับแม่ฮักณเวลานี้กับวงการหมอลำก็ถือว่าช่วยอุ้มชูช่วยประคับประคองเด็กๆแล้วก็ช่วยสนับสนุนทั้งองค์กรสาวน้อยองค์กรสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ขอให้แม่เอมี่ครับเนื่องในวันเกิดเจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ขอให้รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกปังแล้วก็ขอให้ปังอีกแล้วก็คอยสนับสนุนทั้งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ลูกๆนิวเจนที่แม่เอมมี่เนี่ยดูแลอยู่ก็ เวลามีอะไรมีมาลัยน้ำใจอะไรก็หยิบยื่นหรือว่าส่งต่อให้กับศิลปินแบบนี้ทำให้ศิลปินเนี่ยมีน้ำใจในมีกำลังใจเนาะในการที่จะสู้การสู้งานก็คืออีกหนึ่งแรง support สำคัญในส่วนของศิลปินที่แม่เอมมี่ดูแลอยู่แล้วก็ยินดีกับน้องๆแล้วก็ยินดีกับอุ๋งอิ๋งแล้วก็ยินดีกับหลายๆคนที่ใช้คำว่ามีแม่ฮักมีพ่อฮักเข้ามาช่วยอุ้มชูแล้วก็ช่วยดูแลแบบนี้ก็ขอให้แม่เอมมี่เนื่องในวันเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะครับก็ขอให้แม่เอมมี่เนี่ยมีความสุขมากๆกับสิ่งที่ดำเนินการอยู่ดำเนินชีวิตอยู่แล้วก็ขอให้ปังปังปังขึ้นไปเรื่อยๆก็ขอบคุณแทนน้องๆแล้วก็ขอบคุณแทน พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนที่เรียกได้ว่าเข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้กับทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็อยากจะหยิบยกเรื่องราวของแม่ฮักคนนี้แหละครับเข้ามาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละหลักๆเลยได้รับชมรับฟังกัน เพื่อที่จะนำมาเปิดเผยว่ามุมมองความน่ารักของ ศิลปินแล้วก็แม่ฮักเนี่ยมันอาจจะมีความผูกพันอะไรกันมากแล้วก็ลึกซึ้งแล้วก็ดูแลกันไปครับและหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงวงการหมอลำหรือว่า ประเด็นเกี่ยวกับแวดวงการหมอลำนี่แหละครับก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าในเชิงวิเคราะห์ข่าวให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ